สวัสดีจ้าทุกทุกคนผมพบกับสาวเบิงอีกแล้ว อันมื้อนี้ มื้อนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นสิได้กินบักทุเรียน <laughs> นี่ บักทุเรียน บักทุเรียน บักทุเรียนหมอนทอง คักๆเลยจ้ะ อันกินครั้งแรกในรอบปี หกสี่ อันที่ได้กินแล้วจ้ะ สิเบาให้ฟัง อันเอื่อยเพิ่น เอื่อยเพิ่นบนอันไอ้ไข่ไว้เนาะจ้ะบนไว้ว่าเพิ่นสีอันเพิ่นถือถ้าเพิ่นถืออันเด็กสามโตเพิ่นสี เพิ่นสีอันบายบักทุเรียนไอ้ไข่เก้าลูกตอนแรกก็เบากันว่าสิไปอันลาดบักทุเรียนนำกัน แต่บัดทีนี้มันติดโควิดเนาะจ้ะก็เลยแบบว่าบ่อยากไปพอกันหรืออิหยังอ่ะนะแบบ แต่นี่เอื้อยเพิ่นซื้อมาบาย เก้าลูกแล้วเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้สองลูก ลูกบักใหญ่มันจ้ะ อัน ซื้อเก้าลูก สิบเก้า สิบเกือบเกือบยี่สิบโลอ่ะเป็นเป็นเงินกะประมาณสาม สามพันอันซื้อเก้าลูก สิบเก้าโลเจ็ดขีด โลละร้อยหกสิบ คูณไป เป็น สามพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสองบาท อันเอื่อยซะบึงลงทุนคักเลยอ่ะ อ่ะโอเค จบเรื่องบักไข่ได้แล้วอะไรกินบักทุเรียนกับพ่อพ่อบักไข่เลยนี่นะ <laughs> โอเคจ้ะมาเดี๋ยวสะบึงใส่แฟนสะบึงปอกกันมามาเบิ่งน้ำกัน เพิ่นบ่ายเดี๋ยวเพิ่นเข้าไปแจกเพื่อนเพื่อนเพิ่นหน้า เด้ เพิ่นก็ได้ให้สะบึงมาสองหน่วย เลย โอ้โหลูกนี้ลูกใหญ่นี่เนี่ย อันนี้ลูกใหญ่มาก ว้าว หอมมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวแฟนสมุนเพิ่นสีปอกให้จ้ะ อ่าจัดการเลย โอ้โห อันนี้คือเขาไอ้นี่ให้มาแล้วเนาะ อันนี้คือที่ร้านเขาแกะมาให้เราแล้ว ไม่ไม่ดิเขาไม่เรียกว่าแกะใช่ไหมเขาเหมือนเขา ไอ เขาเรียกอะไรเนี่ย เพื่อมาให้เรามาถึงบ้านเราจะได้แบบว่า แกะกินง่ายๆเนาะอืม โหอันนี้น่าจะพูใหญ่มากเลย โอ้โห อืม สวยงามหอมที่สุด ได้หนึ่งพู นิ่มไหมพ่อ แข็งพอดีใช่ไหม อืม ได้สองพูแล้ว นี่ลูกนึงเหรอหมดแล้วเหรอพ่อ ลูกใหญ่ผ่านไป ตื่นเต้น สุดยอดจ้ะ นี่ ว้าว อ้าว คนมักปักทุเรียนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ ลูกที่สอง ลูกตะกี้เหมือนลูกตะกี้เหมือนใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยหนักใช่ปะ ลูกนี้เล็กกว่าแต่รู้สึกว่าหนักหนักมากกว่าแป้นแก้ไปเดี๋ยวคอยกันสิกินไปนะ ต้องขอบคุณบักไข่แล้วล่ะ คนที่แบบว่ามากินบักทุเรียนสิเข้าใจ คือแบบเม็ดมันแบบเขาเรียกอะไรนะ
เล็กนะเล็ก
เม็ดมันเม็ดมันเล็กมากนะพอเนาะ
เปลือกบาง
อืม
เม็ดเล็กเปลือกบาง
จะกินเดี๋ยวจะกินภูเดี๋ยวจะกินภูใหญ่ๆก่อน อืม อืม
ลูกนี้เนื้อแข็งกว่า เนื้อแข็งกว่า
อืม อันนี้อันนี้ลูกที่สองใช่ไหมเนี่ยอันนี้ลูกที่สองนะอืม
ไม่หวาน
อืม อันนี้กรอบแต่ไม่ค่อยหวาน มันแต่ไม่ค่อยหวาน
เนื้อแข็งกว่า
อืม อืม ที่สุด เรากลับเรากลับมากินอัน เรากลับมากินลูกแรกดีกว่า อืม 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 ไปลูกแรกอะ ลูกที่สองมันมันยังมันแบบว่า กรอบแต่ว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ลูกแรกอร่อย อืม อืม อันนี้ก็คือแบบว่าปอกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็ล้นจานซาบุญก็กินไปแล้วหนึ่งผู้ใหญ่ๆก็อีกครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ โอ้หอม แบบว่าก็กินเขามาอิ่มๆจักหน่อยหนึ่งอะนะก็เลยแบบว่า กินยังบ่หลายๆนะจ๊ะ อือหือกรอบนอกนุ่มในอ่ะ เบิ่งเอา อือหือ สุดยอด สุดยอดจ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็นซิวเจ้าของเลยกะ เหลือใจดีจ้ะ <laughs> เบิ่งบ่เป็นหม่องใดมาเป็นหม่องนี้เนาะจ้ะโอ้ยเหลือใจกับซิวอีหลีโอเคจากคลิปนี้สะบุญก็สิจบแค่นี้เนาะจ้ะมารีวิว ปอกบักทุเรียน กินบักทุเรียนให้เบิ่งนะจ๊ะโอเคจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมสะบุญจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะบุญด้วยจ้า บ๊ายบาย